มึงบ้ากันหรือเปล่าฮะ นี่ใครเนี่ยเถียงกูกูไม่ว่าลูกน้องด้วยกัน แต่นี่มึงเถียงหัวหน้ากูทนไม่ได้ ยังเถียงอีกไอ้สัสยังเถียงอีกยังเถียงอีกหัวหน้าอย่ามาโหเดี๋ยวรถหายอีก มึงบ้าหรือเปล่านี่พี่เป็ดนี่เขาดีกับพวกมึงขนาดไหนฮะรองเท้าเขาอุตส่าห์ซื้อมาให้มึงดาวกันผ่อนกัน
ดอกเบี้ยก็ไม่คิด
คิด ห้องซื้อมาเก้าร้อยมาขายเด็กพันหกบอกรองเท้านอกซื้อจากสิงคโปร์กูสืบมาแล้วมึงอะซื้อมาจากสิงคโปร์คลองเตย หัวเปิดไม่ต้องฟังมึงบ้าหรือเปล่าดูสารรูปสิไอ้ควายแต่งตัวมาหล่อจังหล่อจังกางเกงเหลืองเป็นขี้เชีย
เอาอีกแล้วกูอีกแล้วโดนอีกแล้วนะ หมาไม่แดกจริงๆเลยเนี่ย
ป่าชอบ
มันเด็กที่ไหนวะพวกเฮียเนี่ย
เด็กชัยนาทไอ้พวกนี้มันเพิ่งออกจากคุก
ติดคดีอะไรเนี่ย
ให้มันเล่นคีย์นักดนตรีก็ได้
ไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่นเลยกูร้องเองไม่ต้องเล่น
ไม่ต้องเล่นกลับ
อ้าว
จะกลับไปหาพ่อมึงเหรอเลิกเขาเหนื่อยแล้ว
<laughs>
เราตีไม่ต้องเล่น
ไม่ต้องเล่น
เอามึงมึงเป็นไร
โมโห ไม่ต้องเล่น
โอ้ย
ไม่ต้องเล่นนะ
เดี๋ยวเล่นอีกทีนะตกใจหมดเลย
ไม่ต้องเล่น
ไม่ต้องเล่นกูร้องกูเอง ถึงให้ดวงกองแม่งไม่ตีกูวะ
อ้าว
มึงอะไรมึงไอ้เด็กเหี้ย อะไรของมึง
บอกไม่ต้องเล่นไง
แล้วมึงมึงตีอะไรมึงตีอะไร เถียงเถียงพี่เป็ดดูมันเถียงมันเถียง
เถียงทำไมวะเนี่ยฮะ มึงเถียงแล้วมึงมายืนหาเหี้ยอะไรของมึงอะฮะ
ฮะ
ฮะ มายืนอะไรเกะกะตรงเนี้ย
ฮะฮะ
มึงอะไรมึงเนี่ยฮะ
เราตีแม่งประท้วงกูหรือไงวะเนี่ย
ประท้วงประท้วงมึงบ้ากันหรือเปล่าฮะ นี่ใครเนี่ยเถียงกูกูไม่ว่าลูกน้องด้วยกัน แต่นี่มึงเถียงหัวหน้ากูทนไม่ได้ ยังเถียงอีกไอ้สัสยังเถียงอีกยังเถียงอีกหัวหน้าอย่ามาโหเดี๋ยวรถหายอีก มึงบ้าหรือเปล่านี่พี่เป็ดนี่เขาดีกับพวกมึงขนาดไหนฮะรองเท้าเขาอุตส่าห์ซื้อมาให้มึงดาวกันผ่อนกัน
ดอกเบี้ยก็ไม่คิด
คิด ห้องซื้อมาเก้าร้อยมาขายเด็กพันหกบอกรองเท้านอกซื้อจากสิงคโปร์กูสืบมาแล้วมึงอะซื้อมาจากสิงคโปร์คลองเตย หัวเปิดไม่ต้องฟังมึงบ้าหรือเปล่าดูสารรูปสิไอ้ควายแต่งตัวมาหล่อจังหล่อจังกางเกงเหลืองเป็นขี้เชีย
เอาอีกแล้วกูอีกแล้วโดนอีกแล้วนะ หมาไม่แดกจริงๆเลยเนี่ยเพลงแต่ละเพลงพวกมึงนี่ไม่มีความสามารถไม่มีพรสวรรค์กันหรือไงวะ
เพลงเหรอ
แนวเพลงเนี่ยเอาเพลงนี้ดีกว่าสตริงกำลังดังยุคนี้ใครมึงรู้ไหม
ใคร
ใคร
ต่อไอ้ตอง
ต่อกระตองโอ้ยต้องยอมรับ
ได้ไหม
ได้
เอวหาย
มอบให้หัวหน้า
มอบให้หัวหน้าเลย
ได้เลยเอวหายเอวหาย
อ่ะยกมือไว้ ก็ลดหมดแล้วอย่าอมมากนักเจอใครว่าทักก็ชักจะรวยมากไป
ยิ่งดูยิ่งแอค ไปนานไม่ไหว ก็เซพิโลหายไปแล้วจากตัวของมึงชักทวมทวมชักยุยยุยชักอมช่วยเกินความจำเป็น
อมจริงอมจังไม่รู้จะอมไปทำไม
อียายายาอียายายาอียายายารถมึงหายไป
หยุดหยุด หยุด หยุด
พบกับความสนุกสนานหลายรูปแบบ
มีทั้งหนังมีทั้งตลกมีทั้งรายการให้ท่านได้มีความสุขกันตลอดเวลาเลยนะครับใครอยากมีความสุขใครอยากมีรอยยิ้มเข้ามาชมกันได้เลยนะฮะที่ Right Comedy
ใครอยากได้เสียงหัวเราะ
ต้องมาที่นี่แฟนเพจครับ Right Comedy
กดไลค์กดแชร์
Right Comedy สุดยอดเลยลูกเพีย